วันนี้เราจะมารู้วิธีการเก็บมะนาวให้อยู่ได้นานหน่อยนะคะ เพราะว่าซื้อมาทีละเป็นโล เพราะฉะนั้นเราจะใช้ไม่หมด ก็เลยต้องเก็บไว้นะคะ วิธีง่ายๆนะคะ แค่เอากระดาษอะไรก็ได้นะคะ ตัดมาพอที่จะใส่มะนาวนะคะ แล้วก็ทำการนำมะนาวห่อ ห่อที่ไหนก็ได้นะคะ ให้มิดชิด แล้วก็เก็บไว้อย่างนี้นะคะ แต่ละลูกนะคะ นั้นจะเก็บใส่ถุงก็ได้นะคะ ใส่ถุงรวมไว้ทีหนึ่ง เมื่อเราห่อมะนาวจนหมดแล้วนะคะ เราก็ปิดปากถุง แล้วก็นำมะนาวไปแช่ในตู้เย็นชั้นใส่ผักก็ได้นะคะ อันนี้จะอยู่ได้นานนะคะ เกือบเป็นเดือนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะมะนาวที่ใส่ไว้ในตู้เย็นด้วยห่อด้วยกระดาษกันนะคะ ดูนะคะ มะนาวที่ห่อด้วยลูกสีเขียวก็ยังเขียวสดใสเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนมะนาวที่ลูกเหลืองๆที่ตอนห่อนะคะ ก็ยังเหลืองสดเหมือนเดิมนะคะ แสดงว่ามะนาวเนี้ยถ้าใช้วิธีนี้จะอยู่ได้นานค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Sowor Style ด้วยนะคะ